ศาสนาสากล คือศาสนาที่มีผู้นับถือเป็นจำนวนมาก และกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก ศาสนาสากลมีด้วยกันทั้งหมดสามศาสนา ได้แก่ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพุทธ แต่ถ้าว่าไปแล้ว ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีความสำคัญนะ ถึงแม้จะมีผู้นับถือเฉพาะในอินเดียเป็นซะส่วนใหญ่ แต่เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากเป็นอันดับสามของโลก จึงจัดรวมให้อยู่ในศาสนาสากล ศาสนาพุทธ ความหมายของชื่อ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย ศาสดาคือพระพุทธเจ้า ความเชื่อเป็นอเทวนิยม ไม่มีพระเจ้า จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพุทธคือ นิพพาน คัมภีร์คือ พระไตรปิฎก ศาสนาคริสต์ ความหมายของชื่อ ผู้ได้รับการเจิม ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอิสราเอล ศาสดาคือพระเยซู ความเชื่อเป็นเอกเทวนิยม พระเจ้าคือพระยะโฮวา จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาคริสต์คือ การเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้า คัมภีร์คือไบเบิล ศาสนาอิสลาม ความหมายของชื่อ ความสันติ การนอบน้อม ถิ่นกำเนิดมาจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ศาสดาคือ นบีมูฮัมหมัด ความเชื่อเป็นเอกเทวนิยม พระเจ้าคือ พระอัลเลาะห์ จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาอิสลาม คือการเข้าถึงพระอัลเลาะห์ คัมภีร์ คืออัลกุรอาน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ความหมายของชื่อ กฎที่เป็นนิรันดร์ ถิ่นกำเนิดนั้นมาจากประเทศอินเดีย ศาสดาไม่ปรากฏ ความเชื่อเป็นพหุเทวนิยม พระเจ้าคือพระตรีมูรติ จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือ โมกษะ คัมภีร์คือพระเวท เป้าหมายสูงสุดของทุกศาสนา คือความสุขนิรันดร์ บางศาสนาไม่ปรากฏนามศาสดา เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู บางศาสนาก็ไม่มีนักบวช เช่น ศาสนาอิสลาม และศาสนาอิสลามยังเป็นศาสนาที่ไม่มีรูปเคารพอีกด้วย แต่ละศาสนามีความแตกต่างกันไป ตามแหล่งวัฒนธรรมที่เกิด ศาสนาจึงถูกนำมาเป็นบรรทัดฐานของสังคม เป็นกลไกที่ช่วยในการควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคม และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสมาชิกในแต่ละสังคมอีกด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นคะแนนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ